ココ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  ให้แล้วให้มันหลายแล้วฮะนี่มันคัดท้องแล้วนะอ,อ่ะอือฮั้วโหมันอยู่ในหูเลยบอกไอ้ตัวน้อยนะี่ง่ามง่ามเลยนี่นี่นี่แดดนี่ยรถอยู่ใหนมันนี่ยนะให้มันไหลเข้ามย mặc hắn hắn này hắn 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 ข้าไปชื่ไหนไปมันกน้าหน่อยอะไรสูงนี่หนึ่งงาม่ะครับองทิมนยาทัศยาไรแต่ยากระต่ายปลาไรกระต่ายบ้านไรมาดันกันเับอปยลาจะต้องว้นะครับ เห็นอ้ยเหนอยต้องก็ต้งมากัดออกไปนอกนกกินน่ะนกกินที่กินน่ะไปพองหูมันมันดนัไหูควัดน้ำหูอือควัดหูเนี่ย มีหูแน่นาะมาหูเล็กๆเลย้ยยุดรอน่าเด็นแ้เข้าอยู่ไนนึงกันลายลห้องเข้าอยู่ในน่เนาะโอ้ยตัวนี้ข้าด่นอนเลยาเนนี่นี้ขาแน่ เนาะโอ้เดี๋ยวผู้ละไปไล่กระต่ายอยู้ลนะไล่อยู่ในห้องนะอืมผู้ลกระต่ายกลัวผู้ละกระต่ายย่านผู้ลไปไล่จังฮะนี่จ้าได้ฮะนนี่มันจำได้แล้ว มันเข้าอยู่ไ hey. ห yeah, ู้นะนี่ม้นเข้าอยูะไอเคสเาน้เอามาแค่นี้เอามาเอามานีเอามาไปจับมันมันม่อย่างอุ้มอ่ะนี่

ใครอยากออกมาไปเลี the the ้ยงก็เอาไปเลี้ยงเด้พี่น้องเนอะใครเลี้ยงได้เอามาส่งให้ฟรียื้อหื่นทั้งหมดยังมีหลายอยู่ันเก่าครับนั่นล็อกตัวมันไหลจับเพื่นใหญ่คุณคุณคุณไหลจับไปแล้วเอ็ดอ่อนอ่อนมันจะห้อง ไอ้น oh, <า>ี่ข้าวมันกมาาร้นียะ่ไน้ามันอะไัข้าวัน้ยวันสมองะฮอเปฮนี่้ว้าวเ้ยเฮ้ยเฮอวนี้เขาเลี้ยงหมาหลายมันออกไปหนอกมาอะไรกัน้ แน่เาเีน Saint ตัวดำอีกตัวหนึ่งมาละมันมันมันเนี่ยคือเนียมันเข้าหูแดงแเข้าอย่างไรมันเข้าเองนะนี่นี่น่ <S <s นีน่นี่น

แม่หรอยี่แม่เหรอเาม่ได้เข้าโอ้ยเข้าสองสองตัวโอ้มันจะเข้าไปใครนี่นี่นี่มันเข้าไปเกิดลูกตัวะตายมันใใครรยังเี่ยเดียไปละเข้ามาละนี่มันจะไปใครกัแล่ะฮ่าฮ่ร แบงที่ยุงมันลายๆเวลานกอินชียชั่วมาแล้วมันแรนเข้าไป็นมูเลยนะมัเนเ,เข้าไปเรื่อยเขาเอาเครดไม้แค่อย่างมาไห้มันไหวนี่ต้นไม่มันมักอยู่ข้าง เรือลังนี่มีแต่ตากับยายอยู่สองคนเอืลามาเอือลามาี่จุดอันนี้เป็นห้งเยี่ยนเรือล่างนี่เป็นห้งเยี่ยนห้งเยีเ่ยนจุดอ้ยเลยโอ้มันมักมาอยู่นี่มานั่ง บอกอันเอ็ดดี้เขามาก,กินอันปลาแซลมอนก้อยปลาแซลมนอนน่ะล่านอาหารเนี่ยมัน้งเหรอพงศทั้งก้อยทยั้งยำเลือดลายๆเนะตัวเข้มหั่หนแสบอันนี้พอแล้วมันลายกันไปขนาดย่าก,ก็เอาอน่อาไย่าเอาให้มเวลาพอละโอเค

เอากระ่ายปลาาไว้มันจับเอาตะมูข้างบ้านนี่จาอเอาเลี้ยงไว้เล็กน้อยพอเอามันอย,นอยู่นกนันนกออนซี่กินมัน,นอเอามาขัางไว้ย้ำหนาวบันานี้มมัได้เอาปล่อยขึ้น,นอเอาปล่อยออกนอกเปิเปดมเฟกท่ามาน Quên, quên, cái hôm nay. A cụt gai all right, hả, a cụt gai all up. Yeah, go ahead, go cái này on it. Try to get by yourself. Go get it, get on it, Oh, yeah, là, young guy, เอาไปไล่เจ้ากระต่ายเงิมันได้แล้วนี่ตัวนี่ตัวนึงเงินมา ขึ้นเครื่องจากนี้ไปสามชั่วโมงครึ่งนึะ mm ่ะ hmm. เขาก็ได้ยกไกลเลยเขาไปเล่นคาสิโนเขาก็ไปเรื่อยๆน่ะบอกเขาผมคืนให้เจ้าสวยเจ้ากระต่ายเน่อย フフフフ。<laughs> ไม่เส uh, mm ่นไม่เกลือเข้ากับตายไม่เช่นแ้ันบิ่มบิ่มเกลืเข้ากับตายแล้วบินไม่เชนยังมิเตไม่เช่นเบอร์มือ